สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมกวีนะครับ จากเพจอสังหาริมทรัพย์ง่ายๆได้เงินล้านนะ วันนี้นะครับมีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ เกลียว ท่อที่ใช้ในห้องน้ำนะครับ เป็นเกลียวน้ำดีนะครับ เกลียวน้ำดีเนี่ย บางทีพี่ๆเพื่อนๆที่สร้างบ้านหรือทำบ้านนะครับ อาจจะหลงลืมไปนะครับว่าเวลามันแตกหัก หรือว่ามันหักคาเนี่ยพ่อบ้านเคยเจอนะครับ มันแก้ไขยากมากเลย เพราะว่าคอตรงเกลียวเนี่ยมันเป็นเกลียวพลาสติกนะฮะผมแนะนำนะครับให้ใช้เป็นเกลียวทองเหลืองนะเกลียวทองเหลืองนะครับ อย่างน้อยเนี่ยไอ้ตรงที่มันติดผนังของเราเนี่ยไม่พัง เรายังซ่อมได้ง่ายกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูกันเนี่ยครับ แนะนำเลยนะครับ เป็นเกลียวทองเหลืองนะทั้งหมดทั้งหลังนะครับ จ่ายเงินเพิ่มไม่เท่าไหร่ แต่ว่าสบายใจเวลามันพังแล้วเราซ่อมเนาะเราเป็นพ่อบ้านเรารู้ดี สวัสดีครับ